อันแน่จับโป๊ะผู้ว่าสตงจากเหล็กปลอมสู่ศรัทธาถล่มผู้ว่าสตงอ้างมาหน้างานทุกวันนักข่าวถามอยู่ตรงไหนของมุมตึกหรือมุดมาทางใต้ดินรองผู้ว่าสตงก็ไม่แพ้กันตีมึนนึกว่าอิตาเลียนไทยเป็นคนสร้างตึกอุ้ยตกใจพอเห็นข่าวบอกอ้าวทำไมกลายเป็นบริษัทจีนตึกพังถล่มแบบนี้มึงทำเอี้ยอะไรวะเรื่องราวจะตีเนียนสักขนาดไหนลึกซึ้งขนาดไหนเป็นยังไงมาเดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟังรองผู้ว่าสตงทำเป็นเล่นคำคมเราอยู่บนยอดสูงสุดของการตรวจสอบถ้าเป็นแบบนี้แมลงวันบินผ่านยังด่าได้แล้วคนเซ็นงบพันล้านดันเสือกไม่รู้ว่าใครสร้างตึกแล้วจะให้ประชาชนเชื่ออะไรได้อีกก่อนที่ตึกจะถล่มมันมีเบื้องหลังที่สร้างความคลางแคลงใจให้กับสังคมโครงการก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมูลค่า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทผู้รับจ้างกลุ่มกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี อิตาเลียนไทยบวก China Level Number สิบ ข้อเท็จจริงบริษัทจีนกับอิตาเลียนไทยน่ะเขาระบุในสัญญาชัดเจนแล้วก็ไอ้ที่ตึกอ่ะมีป้ายภาษาจีนอันเบลอเบล่ารองผู้ว่าสตงมึงตาบอดหรือไงแต่รองผู้ว่าสตงให้สัมภาษณ์พูดกลางวงกรรมาธิการบอกโอ้ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นบริษัทจีนเพิ่งรู้พร้อมกับสื่อมวลชนนึกว่าเป็นอิตาเลียนไทยคำว่าไม่รู้กลายเป็นคำแก้ตัวที่แม่งใหญ่กว่าตึกทั้งหลังข้อตกลงคุณธรรมที่มาช้าแบบมีเงื่อนงำสตงรองผู้ว่าสตงอ้างว่ามีข้อตกลงคุณธรรมกับแอคซึ่งทางแอคมียืนยันเอาไว้ว่าแอคเข้าไปหลังจากการทำเซ็นสัญญาอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจะเข้าไปทีแรกสตงไม่ให้ความร่วมมือซึ่งวิธีการที่สตงทำแบบนี้มันผิดหลักการโดยสิ้นเชิงเพราะข้อตกลงคุณธรรมมันจะต้องมีเครื่องมือป้องกันตั้งแต่ร่วมกันร่าง ที โอ อาร์ ซึ่งตรงนี้สตงไม่ให้แอคเข้ามาร่วมเลยเปรียบได้กับเป็นการตั้งด่านหลังเกิดอุบัติเหตุหรือให้ยาหลังจากคนไข้ตุยไปแล้วกลิ่นโกงเริ่มโชยมาสร้างสี่ปีได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีการขยายเวลาก่อสร้างสองครั้งอ้างติดโควิดปีที่สี่ทำได้แค่หนึ่งในสามเพราะผู้รับเหมาช่วงเป็นทอดๆทอดถึงเก้าทอดมันขาดทุนไม่มีเงินทุนจะไปทำงานต่อสตงมีมติเตรียมยกเลิกสัญญา สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะทำงานล่าช้าซึ่งจริงๆอ่ะคำสั่งยกเลิกสัญญามีไปเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ารอรอการเข้าสู่วาระของบอร์ดสตงเพราะกรรมการเก่าหมดวาระพอดีในที่สุดตึกก็ถล่มพร้อมความเงียบของคนที่มันน่าจะมาชี้แจง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ตึกสทงถล่มกลางลานการก่อสร้างมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ราย และมีผู้สูญหายอีกมากมาย สิบสี่ วันผ่านไปผู้ว่ารองผู้ว่าสตงเพิ่งปรากฏตัวเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้หายไปจากหน้าที่แค่หายไปจากสื่อเท่านั้นแล้วความรับผิดชอบต่อศรัทธาของประชาชนล่ะเออเขาก็แก้ตัวแถลงเอ้ยแถเอ้ยไปวันๆครับปัญหามันไม่ได้อยู่แค่เหล็กไม่ได้คุณภาพมันเป็นปัญหาของโครงสร้างซึ่งยังไม่ได้คำตอบอย่างชัดเจนวิศวกรเขาตั้งข้อสงสัยตั้งแต่แรกแล้วนะไอ้เหล็กเนี่ยที่ทำ พี โอ อาร์ เนี่ยก็คุณภาพเนี่ยไม่ได้ระบุเจาะจงให้คุณภาพแบบดีๆระบุแบบกว้างๆจะใช้เหล็กขี้แมวอะไรมาก็ได้แค่ระบุว่า สี่สิบ เซน ยี่สิบ เซน สามสิบ เซนไม่ได้สนใจว่ามันจะมีตัว ที หรือว่าไม่มีอีกอย่างหนึ่งปล่องลิฟต์มันดันถล่มก่อนทั้งที่มันควรแข็งแรงที่สุดแล้วปล่องลิฟต์เนี่ยตามสเปคโครงสร้างตึกอย่างเงี้ยตึกที่ไม่มีคานปล่องลิฟต์มันจะต้องอยู่ตรงกลางตึกแต่นี่มันถูกย้ายไปอยู่ท้ายตึกมีการลดขนาด shear wall เพราะแบบโครงสร้างซึ่งมันจะต้องแข็งแรงมันจะต้องเป็นแบบนี้แต่ผู้ว่าสตงกับไอ้ทีมออกแบบอยากจะให้มันสวยงามวิวิสมาหลามีที่โอโอโถงกว้างขวางก็เลยทำให้ออกแบบใหม่ shear wall มันก็เลยถูกลดสเปคลงใครเซ็นแบบใครอนุมัติมีการตรวจแบบอย่างละเอียดหรือยังปล่องลิฟต์คือกระดูกสันหลังแล้วใครทำให้กระดูกสันหลังหักก่อนคนเข้าใช้งานไอ้ปล่องลิฟต์เนี่ยที่มันไปอยู่ท้ายก็เพราะว่าอยากจะให้สถาปัตย์ต่างๆเนี่ยมันสวยงามอยู่ตรงกลางมันเกะกะเขาก็เลยให้ย้ายไปอยู่ตรงท้ายไอ้ทีมงานผู้ออกแบบภายใน ไอ้คำชี้แจงชวนปวดตับเมื่อถามว่า China Level เนี่ยเขาถูกทั่วโลกเนี่ยแบนว่าก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานมั่งมีการก่อสร้างล่าช้ามั่งแล้วก็มีการถล่มพังลงมามั่งได้รับคำตอบจากสตงว่าสตงตอบสั้นๆแต่แม่งเจ็บลึกสตงบอกว่าก็เขาไม่ได้ผิดกฎหมายไทยนี่นาเขาผิดกฎหมายต่างประเทศมันก็ต้องผ่านเกณฑ์กฎหมายของประเทศไทยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงไม่ตรวจสอบอะไรเลยเหรออย่างนี้นี่คือคำตอบที่ให้ทำให้ชุดกรรมาธิการหงายหลังปึงไม่ใช่เพราะว่าแผ่นดินไหวมันเป็นเพราะศรัทธาสั่นสะเทือนตกใจนี่เป็นคำพูดที่โลกต้องจดจำไม่รู้ว่าตัวผู้ว่าสตงเนี่ยเขาเป็นตัวรูปร่างเรืองแสงหรือเปล่าผู้ว่าสตงอ้างว่าผมมาไซต์งานทุกวันแต่สื่อทุกสำนักยืนยันว่ากูไม่เคยเห็นมึงเลย แล้วก็ไม่เคยสัมภาษณ์มึงได้เลยในช่วง สิบสี่ วันแรกถ้าคนที่ควรเป็นผู้นำในการชี้แจงเสือกล่องหนหายวับไปสองสัปดาห์แล้วแบบนี้สังคมจะคิดว่ายังไงหลบหน้าหลบตาไปเตรียมแผนการอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเขาพูดออกมาเองเลยนะครับรองผู้ว่าสตงบอกว่าเดี๋ยวตึกเราจะต้องสร้างใหม่เฮ้ยสร้างใหม่เนี่ยให้ไอ้บริษัทเดิมแม่งรับก่อสร้างหรือเปล่าวะคำถามเดิมๆยังไม่ได้เคลียร์เลยสตงประกาศจะสร้างสำนักงานใหม่จะสร้างแบบแนวราบไม่ให้เกินงบจะย้ายไปเช่าที่รฟทเพิ่มอีกสี่ไร่รองรับเจ้าหน้าที่ สี่พัน คนแต่เดี๋ยวก่อนไอ้ สี่พัน คนเนี่ย มึงรวมทั้งประเทศ แล้วทั้งประเทศมันก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ มาอยู่ในที่นี้จริงๆเนี่ยไม่เกินห้าร้อยที่อยู่สำนักงานใหญ่เนี่ยชุดกรรมาธิการเขาก็ถามต่อไอ้ของหรูในตึกเดิมเนี่ยฝักบัวเป็นหมื่นเก้าอี้เป็นแสนใครเป็นคนอนุมัติรองผู้ว่าสตงเขาบอกว่า อันเนี้ยมันเป็นศักดิ์แล้วก็เป็นสี ของสตง เพราะว่าผู้ออกแบบเขาบอกว่าเราจะต้องออกแบบให้สมฐานานุรูป <laughs> เพราะว่า ผู้ว่าสตงเปรียบเทียบเสมือนกับรัฐมนตรีรองผู้ว่าสตงนี่ก็เปรียบเทียบกับอธิบดี จะเอาของกิ๊กก๊อกมาให้ก็ไม่ได้นะ เออโอ้โหนี่เป็นไงเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่แค่เท่านั้นเพราะว่าสตงนี่นะได้รับการคัดเลือกจากประเทศในเอเชียเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าประเทศให้เป็นประธานเนี่ยของประเทศพวกนี้ทั้งหมดเลยเขาก็ต้องมาเวียนแวะเวียนมาใช่ไหมพอมาหาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคงจะมีการอาบน้ำอาบน้ำกันอย่างดีนะมันจะต้องมีเก้าอี้เป็นแสนเพื่อให้สมฐานะจะได้ดูว่าเออเนี่ยภาคภูมิใจจริงๆแล้วไอ้พวกสตงต่างประเทศมาเนี่ยมันจะนอนที่สำนักงานไม่แม่งก็คงไปนอนโรงแรมหรูๆเบิกค่าใช้จ่ายอีกทีไม่ใช่เหรอไอ้ฝักบัวแพงๆฝักบัวทองคำเอาไว้ทำเพื่อแห่งเขาจะเปิดโรงงานอาบน้ำอยู่นั้นไงบทสรุปสำนักตรวจเงินแผ่นดินเขาบอกเงินไม่สูญแต่เอาจริงๆศรัทธาแม่งแหลกลานไปแล้วตอนนี้เป็นข้อสงสัยของคนทั้งประเทศก็คือการเปลี่ยนแปลงสัญญาเนี่ยฉบับไหนที่มันให้เปลี่ยนแปลง shear wall แล้วก็เปลี่ยนแปลงไอ้ปล่องลิฟต์เนี่ยให้ไปอยู่ด้านหลังโครงสร้างพังยังพอซ่อมแซมได้แต่ถ้าระบบปลอดภัยของรัฐพังแล้วใครจะซ่อมถ้าตึกถล่มเพราะใครบางคนเซ็นแบบผิดแล้วใครไปแต่งตั้งให้ไอ้คนที่มันมีอำนาจเซ็นตั้งแต่แรกโอ้โหซัดกันเป็นทอดๆมองเรื่องราวแบบนี้มันไม่ใช่ความล้มเหลวในระบบของการก่อสร้างแค่อย่างเดียวแต่มันคือความล้มเหลวของรัฐที่ไม่สามารถตรวจสอบตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจเอาแค่ว่าถูกต้องตามกฎหมายแต่พอสอบถามเข้าไปจริงๆอึกๆอักๆวันนี้เราสูญเสียแค่ตึกแต่มันมีการสูญเสียของชีวิตผู้คนอีกเกือบร้อยแต่ถ้าไม่หาความจริงเราจะเสียประเทศไปทั้งระบบลุงศักดิ์ไปยืนรูปเศษปูนที่มันแตกร้าวใครล่ะที่ล้มคนทั้งระบบเมื่อมาถึงจุดนี้เพื่อนๆทุกคนคิดว่าสตงกับระบบตรวจสอบของประเทศไทยควรจะต้องปรับปรุงสักขนาดไหนในเมื่อสตงกล้าท้านะครับท้าทายว่าเอาเลยจะมาตรวจสอบอะไรยังไงสตงเตรียมพร้อมเสมอและที่สำคัญทำไมสตงถึงไม่ตรวจสอบตัวเองรู้ไหมครับเขาบอกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยถูกต้องตลอดถ้าให้เขาตรวจปุ๊บตรวจวันนี้พรุ่งนี้เขาจะสรุปเลยว่ายุติการตรวจสอบเพราะว่าเอกสารความถูกต้องของเขามีครบเขาก็เลยบอกว่าที่รอช้าๆเนี่ยไม่ได้ไปเตรียมแผนมาแก้ตัวแต่บอกว่าให้คนที่เก่งที่สุดในประเทศเนี่ยมาตรวจสอบอ่าสำนักงานสตงนี่ได้เลยซึ่งไอ้เรื่องราวของสตงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับไอ้คนที่มันเป็นบริษัท China Railway เนี่ยโอ้โห พอสืบสวนสืบสวนไปสืบสวนมาเนี่ยมันมีทั้งนอมินีอะไรที่ซับซ้อนสตงก็เสือกไม่สนใจไม่รู้เรื่องใช่ไหมไอ้หุ้นส่วนของคนไทยเนี่ยที่เป็นนอมินีถือฮะถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้คนที่คนจีนที่ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้คนเนี้ยมันมีทั้งมีแบ็คลิสต์มีทั้งหมายแดงมีพาสปอร์ตสี่เล่มชื่อก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วที่สำคัญไอ้สามคนที่เป็นนอมินีแม่งก็ไม่รู้เรื่องก่อสร้างและไอ้คนที่ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มีแต่แบ็คลิสต์มีหมายแดงมีคดีฉ้อโกงแม่งก็ไม่รู้เรื่องก่อสร้างแล้วสรุปแล้วเนี่ย China Railway เนี่ยมันคือตัวผีปีศาจอะไรของมันฮะแล้วมีการปลอมแปลงเอกสารเยอะแยะไปหมดสตงบอกว่าไม่ใช่กฎหมายประเทศไทยอ่ะเพื่อนๆคิดว่าสตงเนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่ไอ้เป็นการตรวจสอบแบบไหนกันแน่มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe Hroyrang สตูดิโอและมาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกานะครับแล้วเพื่อนๆสามารถจะมาแลกเปลี่ยนและมาคอมเมนต์สอบถามอะไรกันได้เลยนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า